ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าทหารอิสราเอลปรากฏว่าเกิดความผิดพลาด
อืม
ยิงใส่พวกเดียวกัน
อืม
นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่อาคารในเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซา เมื่อวันพุธที่ผ่านมา กองทัพอิสราเอลก็บุกไปที่นี่แล้วก็ ปรากฏว่า ระหว่างที่บุกไปที่นี่เนี่ยนะฮะไปที่ล้อมที่ตัวอาคารแห่งนี้ไว้ปรากฏไปเจอ คือเขาอยู่ในรถถัง
อ่า
แล้วมองเข้าไปที่อาคาร
อืม
ไปเห็นลำกล้องปืนอยู่แถวหน้าต่างของอาคาร ก็เลยคิดว่าเป็นกลุ่มตรงข้าม
อืม
ก็เลยสั่งระดมยิงเข้าไป
นี่
พอสั่งยิงเข้าไปเท่านั้นแหละฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่าพอยิงเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว บุกเข้าไปเอ้า ไอ้ลำกล้องปืนที่เห็นของพวกเดียวกัน ตายไป5คน รวมแล้วนะเหตุการณ์ ที่ยิงฝ่ายเดียวกันทำให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บ ค่อนข้างมาก จากการโจมตีฮามาสตลอด7เดือนที่ผ่านมา จำนวนทหารที่เสียชีวิตไปกับสงครามในครั้งนี้278คนใน278คนเนี่ย เป็นการยิงพวกเดียวกันนะฮะ49คน
อืมอืม
โอ้โห
โอ้ดูสิฮะ เห็นไหม มันเหมือนกับว่า ในพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยนะ
ครับ
มันแทบจะไม่เหลือ พวกฮามาส อย่างเปิดเผยอาจจะยังเหลืออยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเคลื่อนไหวเนี่ยมันกลายเป็นอิสราเอลทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
ก็ดูสภาพบ้านเรือนเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมฮะโอ้โหแหลกอ่ะ
แหลกละเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูสิฮะ
แหลกลาน
มัน สิ้นเมืองไปแล้วอ่ะ มันไม่มีสภาพความเป็นเมือง อีกส่วนหนึ่งก็ต้องโทษทาง กองทัพอิสราเอลแสดงว่าการประสานงานกันนะ แผนงานในการลุกคืบโจมตีเนี่ย การเช็คกำลังพลเนี่ยมัน ไม่เป็นไปตามระบบเลยใช่ไหม
อืมอืม
ยิงพวกเดียวกันได้เนี่ย
ใช่
ไอ้5 คนเนี่ย มันจากหน่วยไหน
อืม
แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เมื่อไม่มีการสื่อสารกัน
ใช่ไหมฮะ มันมีการเช็คกำลังพลกันแค่ไหนยังไง
อืม
ว่า ตอนนี้ส่งกำลังพลอีกหน่วยหนึ่งเข้าไป มันเข้าไปในไหน เข้าไปในตรงเนี้ย ตรอกซอกซอยนี้ผังตึกนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ควรจะมีพวกเราอยู่ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และ5 คนนี้เนี่ยมันสังกัดหน่วยงานไหน
อืม
หน่วยทหารไหน และหน่วยนั้นน่ะคุณมีเช็คกำลังพลของคุณหรือเปล่า
อืม
ขาด5 คนนี้ไปได้ยังไง
อืม
ดูสิฮะ
โอ้
มันไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
และทั้งหมด40 กว่าคนเนี่ยเกือบ50 คนเนี่ย
49
ยิงพวกเดียวกันเนี่ย
โอ้โห
ถ้ายิงพวกเดียวกันนะ ต่อให้ส่งเครื่องบินไปบอมนะมันก็ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์นี้ด้วยซ้ำไป
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อาจจะส่งเครื่องบินไปบอมตรงพื้นที่โซนนี้แล้วนะมันต้องไม่มีพวกเราอยู่เลยนะคุณแน่ใจนะไม่มีพวกเราอยู่คุณเช็คหรือยัง พวกเราเนี่ยเคยเข้าไปในโซนนี้ไหม เคยนะส่งจากหน่วยงานไหนไปอ๋อหน่วยนี้หน่วยนี้เช็คซิกำลังพลอยู่ครบไหมครบ
อืม
บอมได้ละพอส่งไปเนี่ยวันที่นี้ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ออกมาหมดแล้ว
ออกมาหมดแล้วนะ มันไม่ควรจะมีเหตุการณ์
อืม
ยิ่งถ้าเกิดแบบโอ้เป็นพลลาดตระเวนเป็นทางภาคพื้นดินไปเนี่ย มันไม่ควรจะเห็นเฮ้ยมีกระบอกปืนปลายกระบอกปืนอยู่นั่นซัดเลย โอ้โหนี่แสดงว่า มันไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยนะ
ใช่ ตายพวกเดียวกันตายไปครึ่งร้อยเนี่ยโอ้โห
ท่านผู้ชมฮะ
เยอะนะฮะ
จนถึงวันนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็ยังคิดเลยไปถึงวันที่7ตุลาคม รู้สึกเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละ ผมก็ยังสงสัยเลยพวกฮามาสเนี่ยคุณเข้ามาโจมตีอิสราเอลว่าทำไมก็ไม่รู้นะ
อืม
ตอนนั้นนะ
อืม
จริงๆนะ
อืม
และที่บอกไงยิงขีปนาวุธยิงจรวดไป 5,000 ลูก
ใช่
คุณทำเพื่ออะไร
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้านเมืองของตัวเองโอ้โหย่อยยับ
คนที่มันทำเนี่ยนะ คนที่มันสั่งการให้ทำโจมตีแล้วคุณก็ไปโจมตีนะโอเคคุณยิงจรวดมา 5,000 ลูกอันนี้ก็มากมายเลยนะ
อืม
ซึ่งมันเกิดคำถามว่าคุณเอา 5,000 ลูกนี้มาจากไหนด้วยนะ
อืม
ไอ้ส่วนที่คุณลุยไปเนี่ยทางภาคใต้ของอิสราเอลเนี่ยแล้วคุณไปฆ่าเขาเนี่ย คนที่คุณฆ่าเนี่ยก็เป็นพลเรือนนะ
อืม
เขากำลังดูคอนเสิร์ตเงี้ย
กราดยิงเขาเลย
ไปกราดยิงเขาแล้วคุณไปจับตัวประกันนะฮะ แล้วคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วไอ้คนสั่งยิงเนี่ยมึงต้องรู้อยู่แล้วว่า ทำแบบนี้เนี่ยนะ อิสราเอลมันเอาคืนแน่
อืม
ใช่ไหมแล้วเป็นยังไงฮะ พอเขาเอาคืน สิ้นเมืองเลยอยู่ไม่ได้เลย คนตายไปแบบ 30,000 กว่า
อืม
ตอนอิสราเอลเอาคืนเนี่ย คุณไปทำเขาเนี่ยตายไป1,000 กว่า
อืม
แล้วคนที่ตายเนี่ยประชาชนเนี่ย ไอ้ต้นเรื่องเนี่ยไปยิงเขาทำไมไปโจมตีเขาทำไม
อืม
ใช่ไหม ไปโจมตีครั้งนั้นเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วเองไม่มีทางที่จะไปยึดประเทศเขาได้หรอก
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ถ้าเกิดเราวางแผนอย่างดีนะโจมตีครั้งนี้ครั้งเดียวนะเว้ยต้องทำให้สำเร็จสำเร็จคืออะไร
ครับ
ต้องชนะอิสราเอลทั้งประเทศเอาคุณทำได้เหรอ
อืม
คุณทำได้เหรอ คุณจะสามารถเอาประเคนขีปนาวุธไป ต้องกี่พันเป็นหมื่นลูกมั้ง แล้วก็ภาคพื้นดินคุณต้องยึดประเทศเขาให้ได้นะ
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดม้วนเดียวจบเนี่ย โดนแน่ แล้วเป็นยังไง
เนี่ยเป็นไงฮะ โอ้
เห็นไหม
สูญเสียยับเยินเลย
แล้วก็พลอยทำให้ประเทศอื่นที่ตกเป็นตัวประกันเนี่ยเดือดร้อนด้วยเราก็เดือดร้อนด้วยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
แต่นี้หลังจากวันนี้ไปเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องตอบแล้วว่าอีก6คนเนี่ยทำไง
ใช่
ใช่ไหม เราจะออกมาได้ยังไง
นี่ ต้องกลับมาใส่ใจอ่ะ
สวัสดีครับ
ใช่
ต้องกลับมากระวีกระวาดอ่ะ
พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ผมมีความเสียใจอย่างยิ่ง
แทน6 ครอบครัวนี้นะฮะ
ที่จะนำเรียนทุกท่านให้ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศ
ประธานาธิบดีของทาง ฝรั่งเศสนะฮะ
ได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูต
อันนี้เปิดเผยโดยนายกเศรษฐาท่านผู้ชมตอน
ณ
ครับ
นี้นายกเศรษฐาเนี่ยอยู่ที่ฝรั่งเศส
อิสราเอล ว่าคณะกรรมการด้านการประเมิน
บินไปถึงได้แต่เมื่อวานนะครับ
สถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอล
นายกเศรษฐาทวีสินก็บอกว่า
ได้พิจารณาหลักฐานจากแหล่งที่เชื่อถือได้
ได้คุยกันถึงเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลคุยกับประธานาธิบดีมาครง นะครับ แล้ว ก็มีการพูดคุยกันเยอะ เราก็แจ้งไปว่าเรายังมีตัวประกันอีก8 คน
เป็นการให้
อืม
พูดคุยแล้วก็มา
เพิ่งไปคุยเมื่อวานนี้เลยนะ
เป็นไงบ้าง
หมาดๆเลยเหรอ
หมาดๆเลยนะ
เรื่องว่าไม่ว่าจะเป็น
นายกก็เอาเรื่องตัวประกันเรา8คนไปคุยกับประธานาธิบดีเขา
FTA นะครับซึ่ง
ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยทางประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็เห็นใจแล้วก็ support
ซ้อน ในหลายด้านนะครับตอนนี้ทาง ผู้แทนการต่าง
จะให้มีการหยุดยิงชั่วคราว
ประเทศก็ พยายามขอไม่ว่าจะเป็นภาษา
นะนายกก็บอกว่าก็เรียนไปว่า
ที่จะแยกส่วนมาในเรื่องของรถ EV
ก็ขอไปแล้วหลายครั้งแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นสักทีนายกเศรษฐาบอกขอไปแล้วหลายครั้งนะฮะ
เพื่อส่งจาก เรื่องเก็บเข้า มี FTA เฉพาะ
และ
ซึ่งท่านก็ให้คำ
คุณเศรษฐาก็บอกว่ามาครงก็มีไอเดียบรรเจิดขึ้นมาว่าตอนนี้
ด้วยว่า มันจะ การ
สิ่งที่ทางฝรั่งเศสจะพยายามจะทำก็คือเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยท่านผู้ชมไม่กี่เดือนนี่นะฮะประเทศฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ที่ เรื่อง พูดคุยกัน แต่ยังมีการให้ความสำคัญต่อเนื่องซึ่ง
นะครับ
อย่างที่บอก
ก็จะใช้โอกาสในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกขอให้หยุดยิง
ก็บอกว่าอาจจะ
ถ้าทุกคนจำได้ในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้
นะครับก็
จะมีการจัดการแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ
ทำอะไร
เพราะกีฬาเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราลืมความขัดแย้งก็ถือเป็นโอกาสที่ดี
ก็มีการพูดคุย
นะครับที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ
เรายัง จุดที่เรา
จัดการแข่งขันเป็นโต้โผใหญ่ในการรวบรวมประเทศสมาชิก
นะครับ
และขอให้ประเทศไทย
มาว่า
เข้าร่วมเป็นหนึ่งในอีกหลายประเทศที่จะเข้ามาเพื่อแสดงความเจตจำนงว่าขอเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อโอลิมปิกในช่วงเวลานั้น
ก็มี งานเกิด
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งเราเองเรา
นายกก็บอกว่าปีหน้าฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพ
แบบแผน
การประชุมเกี่ยวกับด้าน AI
คุยกันว่า
ที่ฝรั่งเศส
การประชุม
ซึ่งประธานาธิบดีมาครงก็เชิญประเทศไทยเข้าร่วมด้วย
ประเทศไทย
นะครับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศไม่มีปัญหามีความคืบหน้าไปทุกด้าน มาครงคนนี้ฮะ
อ่า
บอกว่าเดี๋ยว 26 กรกฎาคมพิธีเปิด ไม่รู้จะมีซีนไหนอ่ะแต่จะขอให้ ชาติสมาชิกทั้งหลายที่มาแข่งขันโอลิมปิกร่วมกันเรียกร้องว่าอย่างน้อยช่วงที่กำลังแข่งขันกีฬาโอลิมปิกขอให้หยุดยิงได้ไหม
อืมอืม
นะ ซึ่งตอนนี้ก็พูดก็พูดเถอะ ประเทศที่ต้องขอเนี่ยตอนนี้หยุดยิงเนี่ย ไม่ใช่มีการยิงกันระหว่างฮามาสกับ อิสราเอลนะ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยเป็นฝ่ายอิสราเอลเลยยิงเขาถูกไหม
<laughs> ถล่ม
ถล่มเขา
อย่างเดียวเลย
นะถ้าจะขอจริงๆก็คือต้องขอไปที่อิสราเอลว่าคุณหยุดยิงได้ไหม
อืมอืม
ช่วงนี้คุณหยุดได้ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ ส่วนเรื่องการช่วยเหลือตัวประกันก็ ค่อยทำไปในคราวเดียวกัน นะฮะ
โอ้โหแต่ว่า ต้องรอไปถึงโอลิมปิกเนี่ยก็เดือนกว่าเลยนะ ใช่ไหม
26 กรกฎาคม
ใช่
ไอ้ช่วยตัวประกันเนี่ยต้องช่วยแล้ว
ต้องช่วยก่อน
นะฮะ
ส่วนจะไปหยุดยิงช่วงโอลิมปิกก็ค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือมันขาดช่วงไปไหมฮะการช่วยเหลือตัวประกัน8คน ที่ผ่านมาเนี่ยมันขาดช่วงไปไหม หรือว่าเรารัฐบาลไทยเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเนี่ย มีการตามติดเรื่องนี้ไปแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้โทษนะทั้งท่านประธานสภาใช่ไหมคุณวันนอร์ก็บอกว่าช่วยเหลือไปอีกส่วนหนึ่งแล้วประสานไปที่มาเลเซียหรืออะไรเนี่ยชาติอาหรับ นะฮะ ไอ้ตรงนี้มันขาดตอนไปหรือเปล่า หรือว่า เราลืมกันไปเราไม่ได้ตามต่อหรือเปล่าว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้ว เราเคยขอความช่วยเหลือไปที่มาเลเซียหรือประเทศไหนก็ตามแต่ในกลุ่มอาหรับเนี่ย รู้สึกจะมีซาอุดิอาระเบียด้วยนะ เราได้ทวงถามไปหรือเปล่าเราได้ถามความคืบหน้าหรือเปล่า
ที่ขอไปว่าไง
เพราะอย่าลืมว่าประเทศที่เราขอเนี่ย เขาไม่ได้มีตัวประกันติดอยู่นะ คือเขาไม่ได้เป็นธุระของเขาอ่ะ เขาอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้ตามต่อหรือเปล่า เราได้ถามไปติดหรือไม่ นี่ฮะ
เมื่อวานนี้นายกไทยเจอกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสแล้วก็ตอนนี้
เสียใจ
บินไปที่มิลานของอิตาลีแล้วนะฮะ
ไปอิตาลีแล้ว
ใช่ครับ นี่นะฮะก็ไปถึงที่นั่นก็จะไปพักอยู่ที่ โรงแรมปาร์คไฮแอทมิลานนะฮะ ที่อิตาลีนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ